ลองดูฝ่ามือของคุณตอนนี้ คุณเห็นเส้นที่ตัดกันเป็นรูปกากบาทไหม ถ้าคุณเห็น แสดงว่าคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ถูกเวลา เพราะช่วงเวลานี้คือจังหวะทองที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีของชีวิตคุณ ใช่ คุณฟังไม่ผิด ห้าสิบ ปีมีแค่ครั้งเดียว ที่ดวงของคนมีกากบาทบนฝ่ามือ จะเปิดวงจรบุญแบบสูงที่สุด แรงที่สุด และส่งผลเร็วที่สุด จนชีวิตของบางคนจะเปลี่ยนไปแบบไม่ทันตั้งตัว ตามตำราหมอดูโบราณทั้งไทยจีนอินเดีย เส้นกากบาทถือเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ฟ้าเลือกให้พบความสำเร็จครั้งใหญ่ในชีวิต เป็นเส้นที่บอกถึงคนมีบุญเก่าแรง มีผู้คุ้มครอง เป็นคนที่ผ่านปัญหาใหญ่แล้วรอดเสมอ และเป็นคนที่เมื่อถึงเวลาบุญเปิดทีไร ชีวิตจะพุ่งขึ้นแบบที่คนรอบตัวตามไม่ทัน และปีนี้จักรวาลดวงดาวโคจรในตำแหน่งที่เปิดประตูโชคลาภและเปิดแรงที่สุดให้คนที่มีกากบาท โดยเฉพาะช่วง สาม เดือนนี้ จะเรียกว่าเป็นยุคทอง ห้าสิบ ปีครั้งเดียวก็ไม่เกินจริง หมอดูชื่อดังหลายคนพูดตรงกันว่า คนที่มีเส้นกากบาทบนมือกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาปลดล็อกทุกอย่างในชีวิต เงิน งาน ความสำเร็จ ความร่ำรวย ทุกอย่างกำลังไหลมาในจังหวะเดียวกันอย่างประหลาด ช่วงเวลา ห้าสิบ ปีที่รอคอยกำลังเปิดให้คุณแล้ว มีคนมากมายที่มีเส้นกากบาท แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เจอช่วงทองแบบนี้ เพราะมันคือวงจรพิเศษที่เกิดขึ้นครึ่งศตวรรษครั้งหนึ่งเท่านั้น ช่วงเวลาแห่งชีวิตนี้มีพลังสำคัญ สาม อย่างเปิดขึ้นพร้อมกัน ได้แก่ หนึ่ง พลังบุญเก่าหลั่งไหลขึ้นเต็มกำลัง เส้นกากบาทคือเส้นของบุญ และปีนี้บุญเก่าที่คุณเคยทำไว้กำลังเปิดผล เหมือนดอกบัวที่รอคอยแสงอาทิตย์มานาน ตอนนี้กำลังผลิบาน สอง โชคลาภก้อนใหญ่กำลังก่อรูปขึ้นในชะตา ไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นเงินก้อนใหญ่ เงินที่เปลี่ยนสถานะชีวิตได้ เงินที่ทำให้ชีวิตมาตรฐานสูงขึ้นในพริบตา สาม โอกาสที่รอมานานกำลังปรากฏตัวต่อหน้า บางคนรอมาเป็นปี บางคนรอมาครึ่งชีวิต แต่วินาทีนี้ โชคกำลังดึงคุณไปยังจุดที่ใช่ งานที่ใช่ และเส้นทางที่ทำให้คุณรวยได้จริง สัญญาณว่าช่วงทองกำลังเริ่มทำงานกับคุณ ถ้าช่วงนี้คุณมีสัญญาณหนึ่งในเจ็ดข้อนี้ แปลว่าคุณอยู่ในจุดเริ่มต้นของ ห้าสิบ ปีแห่งโชคทอง หนึ่ง มีลางสังหรณ์แรงขึ้น คิดอะไรแล้วเกิดขึ้นจริง สอง ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แสง น้ำ หรือสัตว์มงคล สาม อยู่ดีๆ ก็มีคนติดต่อมาเรื่องงาน สี่ ได้เงินเข้ามาเล็กๆ น้อยๆ แบบไม่ทันคิด หก ได้พบคนใหม่ๆ ที่ให้โอกาสดี เจ็ด สิ่งที่เคยติดขัดกลับคลี่คลาย สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นคลื่นพลังจากเส้นกากบาทบนฝ่ามือกำลังทำงาน และกำลังจะผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จใหญ่ โชคใหญ่แบบไหนที่กำลังจะมาหาคุณ ตำราหมอดูบอกว่า เส้นกากบาทที่เด่นชัด มีเกณฑ์ได้รับโชคสี่มิติใหญ่ ๆ ที่มากที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ได้แก่ หนึ่ง เงินก้อนแบบไม่คาดคิด ใครไม่เคยได้จะได้ ใครไม่เคยรวยจะรวย บางคนได้รายได้ก้อนใหญ่แบบฝาให้ บางคนได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวง บางคนได้เงินคืนจากสิ่งที่หายไปนานแล้ว สอง งานและการเงินพุ่งแบบรวดเร็ว งานดีขึ้นแบบฉับพลัน มีคนยื่นข้อเสนอ หรือเปิดประตูให้คุณเข้าถึงงานที่มีรายได้สูงขึ้นหลายเท่า สาม โครงการหรือความฝันที่รอคอยเริ่มต้นได้จริง อยากทำธุรกิจ อยากลงทุน อยากเปลี่ยนงาน ช่วงนี้จะมีแรงดึงดูดให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงแบบง่ายกว่าที่คิด สี่ ปาฏิหาริย์ชีวิต เรื่องร้ายกลายเป็นดี คนเกลียดกลายเป็นช่วย ปัญหาหนักกลายเป็นเบา เหมือนมีผู้คุ้มครองเปิดทางให้ ทำไมวันนี้คุณถึงได้ยินคลิปนี้ หมอดูสายยานบอกไว้ว่า คนที่มีกากบาทบนมือจะได้ยินเสียงเรียกจากโชคในช่วงดวงเปิด การที่คุณได้ฟังคลิปนี้ไม่ใช่ฟังเล่นๆ แต่เป็นสัญญาณว่าพลังดีๆกำลังมาหาคุณจริงๆ คุณมาฟังในเวลาที่ถูกต้อง ในช่วงที่ดวงเปิดสุด และในจังหวะทองที่เกิดขึ้น ห้าสิบ ปีครั้งเดียว ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณคือหนึ่งในไม่กี่คน ที่กำลังจะพบจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี จากวันนี้ไป ขอให้คุณมีเงินไหลเข้า มีโอกาสไหลมา มีปัญหาหมดไป และมีโชคใหญ่เข้าหาแบบง่ายที่สุด เท่าที่ชีวิตคุณเคยเจอ ขอให้บุญเก่าเปิดผล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และขอให้ชีวิตจากนี้ พุ่งขึ้นแบบไม่มีใครหยุดได้ และถ้าคุณอยากให้บุญนี้ส่งต่อ แชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อที่คนที่มีเส้นกากบาทเหมือนคุณ ได้รับพลังดีๆ เช่นกัน บุญจะย้อนกลับมาหาคุณหลายเท่า ขอให้คุณร่ำรวยเร็ว สำเร็จไว และก้าวสู่ยุคทองของชีวิตในแบบที่คู่ควร
ถ้าคุณเห็นเส้นที่ตัดไขว้กันเป็นรูปกากบาท ไม่ว่าจะอยู่กลางฝ่ามือ ใต้เนินใด หรือเป็นเส้นเล็กๆ ที่ตาเปล่าแทบมองไม่เห็น คุณกำลังฟังคลิปที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณแล้ว เพราะหมอปลาย ผู้มีญาณสัมผัสที่คนไทยทั้งประเทศรู้จัก ได้ฝากคำเตือนสำคัญให้กับคนที่มีลายมือกากบาททุกคน เป็นคำเตือนที่ทั้งลึกลับ ศักดิ์สิทธิ์ และขนลุกที่สุด โดยเฉพาะในยุคที่ดวงพลิกแรง บุญแรง และกรรมแรงเกิดขึ้นพร้อมกันแบบตอนนี้ วันนี้คุณกำลังจะได้รู้ความจริงข้อหนึ่ง ที่อาจทำให้คุณต้องหยุดคิดใหม่ทุกคำพูด ทุกอารมณ์ และทุกความโกรธที่คุณเคยขว้างออกไป หมอปลายเตือน คนลายมือกากบาท ห้ามโกรธแรง ห้ามแช่ง ห้ามอาฆาตเด็ดขาด หมอปลายบอกว่า คนที่มีลายมือกากบาทไม่ได้เป็นคนธรรมดา คุณเป็นคนที่มีพลังในตัวมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า พลังที่ว่านี้ไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติที่เห็นด้วยตา แต่คือพลังบุญ บวกพลังกรรม บวกพลังคำพูดที่ส่งผลแรงกว่าคนทั่วไป คนที่มีลายมือกากบาทมักจะถูกมองว่าชะตาแรง บุญแรง กรรมแรง และสิ่งที่ออกจากปากของคุณ ทั้งคำดีและคำร้ายจะกลายเป็นจริงได้เร็วแบบไม่น่าเชื่อ นี่แหละคือเหตุผลที่หมอปลายเตือนแรงมากว่า ห้ามโกรธแรง ห้ามพูดคำอาฆาต และห้ามแช่งเด็ดขาด เพราะมันจะย้อนกลับเข้าหาตัวคุณก่อนใคร และคำว่าย้อนกลับที่หมอปลายพูด ไม่ใช่การลงโทษจากฟ้า แต่คือผลจากพลังกรรมที่ไวกว่าเดิม สามถึงสิบ เท่า ยิ่งมีเส้นกากบาทชัด พลังยิ่งแรง กรรมยิ่งเดินเร็ว และคำพูดของคุณยิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบที่คุณเองยังไม่รู้ตัว ทำไมความโกรธของคนลายมือกากบาทถึงอันตราย หมอปลายอธิบายไว้ว่า คนกลุ่มนี้มีแรงคุ้มครองสูง แต่ในขณะเดียวกัน แรงคุ้มครองนั้นสามารถสะท้อนกลับได้ถ้าคุณใช้พลังผิดทาง คนลายมือกากบาทจึงเป็นคนประเภทที่ โกรธปุ๊บ ฟ้าปรับดวงปั๊บ แช่งใครไป ผลร้ายมักมาหาตัวเองก่อน ด่าใครด้วยความโมโหแรงๆ อาจเกิดเหตุให้ชีวิตตัวเองสะดุดโดยไม่รู้สาเหตุ แค่คิดไม่ดี ก็ส่งผลกับดวงตัวเองทันที นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งคุณรู้สึกว่าทำไมแค่โมโหแป๊บเดียวชีวิตถึงแย่ไปทั้งวัน นั่นแหละ คือพลังของเส้นกากบาท หมอปลายบอกอีกว่า คนลายมือกากบาทคือคนที่ดวงใหญ่กว่าคนทั่วไป จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษามาก มีแรงคุ้มครองสูง มีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ มีโอกาสรวยเร็ว รวยแรง แต่ถ้าใช้อารมณ์ผิดทาง ทุกอย่างจะสวนทางกลับมาหาคุณทันทีเช่นกัน พลังที่ให้โชค คือพลังเดียวกับที่ทำให้กรรมเดินเร็ว พลังที่ทำให้คำอธิษฐานครั้งเดียวสมหวัง คือพลังเดียวกับที่ทำให้คำพูดลบทำลายตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อ หมอปลายเตือนแบบชัดๆว่า ถ้าคุณมีลายมือกากบาท จงครองสติ จงระวังคำพูด และจงอย่าโกรธแรงเด็ดขาด เพราะอะไร เพราะโกรธแรง เท่ากับชีวิตสะดุดทันที ด่าแรง เท่ากับงานเงินติดขัด แช่ง เท่ากับกรรมย้อนกลับมาแรงกว่าเดิม เก็บความอาฆาต เท่ากับพลังบุญหาย อารมณ์รุนแรง เท่ากับโชคลาภหายไปทันที แต่ถ้าคุณรู้จักควบคุมใจ พลังของเส้นกากบาทจะกลายเป็นพลังแห่งปาฏิหาริย์ หมอปลายบอกว่า คนลายมือกากบาทคือผู้ที่ฟ้าเลือกให้มีปากศักดิ์สิทธิ์ พูดดีขึ้นเร็วมาก พูดร้ายลงแรงที่สุด แล้วต้องทำอย่างไรเพื่อให้พลังของเส้นกากบาทส่งผลดี หมอปลายให้คำแนะนำแบบง่ายๆ แต่แรงมากว่า คนลายมือกากบาทควรทำสามข้อนี้ให้ได้เป็นประจำ หนึ่ง พูดดีให้มากกว่าพูดร้าย เพราะคำพูดของคุณขลังกว่าคนทั่วไป การอวยพร การให้อภัย การชม หรือการอธิษฐานจะกลายเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีแบบรวดเร็ว สอง เวลารู้สึกโกรธ ให้เงียบก่อน สาม นาที นี่คือกฎสำคัญ เพื่อไม่ให้พลังของความโกรธหลุดออกไปทำร้ายดวงชะตา แค่เงียบ สาม นาที พลังลบจะหายเตือนครึ่ง และโชคลาภจะไม่หายไปจากคุณ สาม พูดประโยคเรียกพลังบุญ หมอปลายมักจะให้คนลายมือกากบาทสวดประโยคนี้ทุกเช้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้คำพูดของข้านำพาแต่ความร่มเย็น ความสำเร็จ และความร่ำรวย จากนี้ไป ขอให้ชีวิตข้ามีแต่พลังนี พูดทุกเช้าดวงจะเบา กรรมจะเบา และโชคใหญ่จะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคนลายมือกากบาทควบคุมอารมณ์ได้ หมอปลายบอกชัดเจนว่า ถ้าคุณทำได้ สาม ข้อนี้ ภายใน สามสิบ วัน คุณจะเริ่มเห็นปาฏิหาริย์หลายอย่างเกิดขึ้นกับตัวเอง เช่น เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด มีคนยื่นโอกาสงานหรือรายได้ใหม่ให้ เรื่องที่ติดขัดมานานจะคลี่คลาย ศัตรูจะหายไปเอง สิ่งที่เคยทำแล้วไม่สำเร็จจะประสบผลทันที ความโชคดีจะเข้ามาถี่ขึ้นจนคุณรู้สึกได้ นี่คือพลังกลับด้านของเส้นกากบาท เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ พลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดจะทำงานแทนคุณ ดังนั้นจงเลือกใช้พลังนี้ให้เป็น เพราะคนลายมือกากบาทไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือคนที่ฟ้าเลือกให้มีเส้นพิเศษบนฝ่ามือ และฟ้ากำลังรอดูว่าคุณจะใช้พลังนี้สร้างสิ่งดีให้ตัวเองหรือไม่ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ ขอให้พลังดีเปิดทางให้คุณตั้งแต่วินาทีนี้ ใครที่มีลายมือกากบาท แชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเตือนคนที่มีพลังแบบเดียวกับคุณ ให้รู้ ให้ระวัง และให้ใช้พลังนี้สร้างความรุ่งเรืองให้ชีวิต ขอให้โชคใหญ่ไหลเข้าหาคุณ และชีวิตคุณเปลี่ยนจากวันนี้เป็นต้นไป